ข้าราชการหญิงลาคลอดบุตรได้กี่วัน ข้าราชการนะครับสามารถที่จะลาคลอดบุตรและก็ได้รับเงินเดือนระหว่างลาด้วยนะครับ เก้าสิบแปด วันนะครับคุณผู้ชม และยังสามารถที่จะลาเพิ่มได้อีกไม่เกิน เก้าสิบ วัน โดยได้รับเงินเดือนร้อยละ ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นข้าราชการหญิงนะครับ ลาคลอดบุตรได้ เก้าสิบแปด วันนะครับ ระหว่างลาเนี่ยได้รับเงินเดือนเต็มนะครับ แล้วก็ลาเพิ่มได้อีก เก้าสิบ วัน ได้รับอัตราเงินเดือนอีกร้อยละ ห้าสิบ นะครับ